โอเคครับ หลังจากที่ โอเคครับ หลังจากที่เราเนี่ยได้อ่านครั้งแรกกันไปแล้วนะครับ แล้ว เออเราก็ใส่ รหัสไปค่อนข้าง ครบถ้วนแล้วนะครับ เราเนี่ยก็จะมาอ่านครั้งที่อ่านครั้งที่สองกันนะครับ จุดประสงค์ของการอ่านครั้งที่สองเนี่ยก็คืออ่านให้ละเอียดมากขึ้นนะครับ แล้วก็ดูว่าเออมันมีรหัสตรงไหนที่ตกหล่นไปหรือเปล่านะครับ เพราะว่ารหัสบางรหัสเนี่ยอย่างเช่น นะครับ อันนี้คือ หน้าสุดท้ายถูกไหมอันเนี้ยหน้าสุดท้ายครับรหัสศูนย์เก้าเนี่ยมันเพิ่งมาไฮไลท์ตรงนี้ถูกถูกไหมครับ คือก่อนหน้านี้มันอาจจะมีก็ได้ แต่ว่ามันไม่ได้ไฮไลท์ถูกไหมครับ เราอาจจะยัง นึกไม่ถึงหรือว่าอ่านไปแล้วเนี่ย เอ้ย เรา อาจอาจจะอ่านข้ามมันไปถูกไหมครั้งนี้เราจะอ่านให้ละเอียดมากขึ้นนะครับ แล้วก็เก็บรหัสที่ตกหล่นนะ แล้วเราก็มาดูความสัมพันธ์ของรหัสแต่ละรหัสกันนะครับ แล้วก็ เอ่อร่างแมปเพื่อที่จะเอาไปใช้ในการต่อต่อไปนะครับ โอเค เรามาเริ่มดูกันครับ ชื่อพรุควนเคงเรียกตามสภาพภูมิภูมิภูมิศาสตร์คือพรุหมายถึงพื้นที่ที่มีน้ำตลอดเวลาโอเค ตรงนี้ยังไม่มีถูกไหมครับ ควนหมายถึงที่สูงเครงหมายถึงแหล่งน้ำนะครับอยู่ในเขตอำเภอเชียรใหญ่เฉลิมพระเกียรติร่อนพิบูลชะอวดหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ และอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงนะครับมีพื้นที่ประมาณ สองแสนสองหมื่นสามพันสามร้อย ยี่สิบ ไร่ นะครับ มีกระจูดปรือและเสม็ดขึ้นอยู่ทั่วไปพื้นที่ส่วนน้อยที่เป็นที่สูงเนี่ย เป็นที่อาศัยของราษฎร ทรัพยากรสำคัญคือกระจูดชาวพรุควนเคงแทบทุกครัวเรือนทำ เส้นกระจูดขายนะครับ เส้นเส้นกระจูดขาย นะครับสอเสือรอเส้นกระจูดขายครับ และสานเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อใช้เองและจำหน่ายนะครับรายได้หลักจึงมาจากกระจูดเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาข่าวใหญ่ข่าวหนึ่งที่เป็นน่าสนที่เป็นที่น่าสนใจ คือไฟไหม้ป่าพรุควนเครงครับเสียหายไปกว่าหมื่นไร่นะครับรวม ซึ่งรวมพื้นที่ของโครงการศึกษาพันธุ์ไม้เสม็ดขาวครบวงจรใน พระอะไรครับ พระราชดำริของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีนะครับ เกือบ สองหมื่น เกือบ สองพัน ไร่นะครับ เอ่อ จากการให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนโดยผู้ใหญ่จากหน่วยงานต่างๆเนี่ย พอสรุปได้ว่าขณะนี้ป่าพรุควนเคร็งเสียหายหนักมากครับ ยังผลให้ สูญเสียรายได้สำคัญของชาวบ้านนะครับ โอเค แล้วก็พอจะรู้ได้แล้วว่ายังผลให้เนี่ย ยังผลให้ก็เหมือนกับส่งผลให้ถูกไหมครับ อ่ะ เราเขียนไปก่อนเลย ศูนย์ห้า ครับ ส่งผลให้เกิดอะไรครับ อ่า ศูนย์แปด ถูกไหม ครับ เราก็เขียนไปก่อน ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชคนปัจจุบันกล่าวว่าเมื่อ สิบสอง ปีก่อนครับ สภาพป่าพรุควนเคร็งเนี่ยอุดมสมบูรณ์มาก มีการบุกรุกทำป่าสวนยาง มีการบุกรุกป่าทำสวนปาล์มน้ำมัน ก็เพิ่มปริมาณป่าเพิ่งมีประปรายนะครับ แต่เมื่อกลับมาเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดก็พบว่ามีการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในช่วง สิบ ปีมากมายที่ดีก็มีนะครับ เอ่อ เช่นการคมนาคมดีขึ้นครับ แต่ว่าที่ทำให้ป่าพรุควนเคร็งเสียหายมากขึ้นก็มีเช่นกัน ที่เห็นได้ชัดคือไฟป่าเกิดบ่อยและรุนแรงนะครับ อ่า โอเค ศูนย์สอง เนี่ยก็มีเหมือนกับมีถูกไหม ที่ดีก็มีเช่น เนี่ยมันบ่งบอกอะไรครับ บ่งบอกความเป็นสมาชิกถูกไหมครับ หรือว่าบ่งบอกความเป็นส่วนหนึ่งของ ศูนย์สอง ถูกไหม อย่างนั้น ศูนย์สอง เนี่ยมีสมาชิกเป็น ศูนย์หก นะครับ ศูนย์สอง นะครับ มีสมาชิกเป็นอะไรครับ ศูนย์หก เช่นการทำสวนปาล์มและสวนยางพารารวมทั้งมีการปิดกั้นเส้นทาง ไหลเวียนน้ำนะครับ มี ศูนย์หนึ่ง ด้วยถูกไหม โอเคนะครับ และจากการทำร่องสวนและยกคูดินเพื่อปลูกพืชครับ นอกจากนี้ยังมีปัญหาระดับน้ำในป่าพรุลดลงด้วย อ่า เจออีกแล้วนะครับ ศูนย์เจ็ด ไอ้พวกสามอย่างนี้เป็นอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปในในช่วงสิบปีเศษใช่ไหมที่ผู้ว่ากล่าวถึงนะครับ เวลาเราร่างแมปเนี่ยเราควรจะระลึกไปด้วยทุกครั้งนะครับว่า เออไอ้เจ้าที่เราร่างมาเนี่ยมันมาจากอะไรวะอะไรเงี้ยนะครับมันมาจากมันมาจากบทมันมาจากเอ่อประโยคไหนอะไรอย่างงี้ถูกไหมนะครับ ระดับน้ำในป่าพรุลดลงครับเนื่องจากต้องแบ่งน้ำไปใช้เพื่อการเกษตรมากขึ้นนะครับ และจากการที่มีฝนน้อยมากโดยเฉพาะในปีนี้จนจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยประสบภัยแล้งเลยนะครับ ซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยกล่าวว่าเป็นปรากฏการณ์ที่ไม่เคยมีมาก่อนนะครับสำหรับเรื่องไฟป่านั้น เหตุสำคัญที่ทำให้เกิดไฟป่าบ่อย และรุนแรงขึ้นนะครับคือการลักลอบเผาป่าด้วย จุดประสงค์ต่างๆนะครับ เอ่อเช่นเพื่อสะดวกในการหาปลานะครับ เจ้าตัวศูนย์สามเนี่ยเรายังไม่เรายังไม่รู้ใช่ไหมว่ามันเกี่ยวข้องกับอะไร นะครับเราอาจจะต้องอ่านไปเรื่อยๆก่อนนะครับ อ๋อนี่ครับเรื่องไฟป่าถูกไหม เรื่องไฟป่าครับเราก็เห็นแล้วใน อันที่แล้วถูกไหม นี่ครับเดี๋ยวจะเน้นไว้ให้ด้วยสีแดงนะ นี่ครับ ส่วนเรื่องสำหรับเรื่องไฟป่านั้นครับ เอ่อ ก็คือเกิดไฟป่าบ่อยและรุนแรงขึ้นนะครับเนี่ยอันอันเนี้ยก็เป็นไอที่อยู่ในสิบปีใช่ไหมอันเนี้ยคือมันลิงก์กันนะครับไฟป่าเกิดบ่อยและรุนแรงขึ้นเนี่ยอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ เอ่อเกิดขึ้นในช่วงสิบปีเศษเนี่ย สำหรับเรื่องไฟป่านั้นเนี่ยเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดไฟป่าบ่อยและรุนแรงขึ้นเนี่ยคือการลักลอบเผาป่าด้วยจุดประสงค์ต่างๆนะครับ อืมเกือบไปแล้วนะครับถ้าเกิดว่าเราเอ่อมองตรงนี้ไม่เห็นเนี่ยเสียเวลานานเลยนะครับ โอเค เฮ้ยอันนี้ก่อนนะครับ จะเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ มีน้ำขังอยู่ซึ่งมีปลาอาศัยเป็นจำนวนมากนะครับเพื่อเผาหรือเพื่อเผาหญ้าและวัชพืช ในพื้นที่ที่เป็นกรรมสิทธิ์ของเอกชนแต่ควบคุมไฟไม่ดีทำให้ไฟลุกลามออกมานอกพื้นที่นะครับ โอเคการที่ป่าพรุเสียหายจากเหตุการณ์ต่างๆดังกล่าวข้างต้นเนี่ย หรือว่า เอ่อ เหตุการณ์ดังกล่าวข้างต้นเนี่ยคือพวกศูนย์หก ศูนย์หนึ่ง ศูนย์เจ็ด ศูนย์สามถูกไหมเป็นอะไรที่ทำให้ป่าผุเสียหายหมดเลยนะครับ เอ่อนอกจากจะทำให้แหล่งรายได้ของชาวบ้าน ชาวพุควนเคงเนี่ยเสียไปเนี่ยยังทำให้แหล่ง เพาะพันธุ์สัตว์น้ำลดลดลงและนกป่าไม่มีที่อาศัยอยู่และแพร่พันธุ์ด้วยนะครับ อ่าทีนี้เราก็เห็นเลยนะครับว่า เนี่ยไอ้พวกเสียเนี่ยโยงไปนอกจากโยงไปศูนย์แปดแล้วใช่ไหม ต่างๆดังกล่าวข้างต้นเนี่ยครับคือเราต้องเอาเราต้องเอาเอ่อตัวย่อยของมันทั้งสี่ตัวนะไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตัวแม่นะครับ เพื่อเพื่อโยงไปนะครับ แล้วก็มีสิบแล้วก็มีศูนย์สี่ถูกไหม ยังทำให้แหล่งเพาะพันธุ์แหล่งเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำลดลงและนกป่าไม่มีที่อยู่อาศัยและแพร่พันธุ์ด้วยนะครับ คือหนึ่งศูนย์ กับศูนย์สี่นะครับ อันนี้ก็ชี้ไปเหมือนกันนะครับ นี่ก็ชี้มานะครับสี่อันนี้ชี้สามอันนี้นะครับโอเค โอเคครับ มากันต่อนะครับ เพราะป่าพรุเนี่ย เป็นที่อยู่อาศัยของนกน้ำจำนวนมากจนได้ชื่อว่าเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำที่มีความสำคัญระดับนานาชาติตามสนธิสัญญาแรมซาครับ นอกจากนี้ยังทำให้ศูนย์เก้าครับแหล่งเก็บน้ำแหล่งเก็บน้ำและบำบัดน้ำเสียลดลงด้วยอ้าวอันนี้ก็แสดงว่านี้มีศูนย์เก้าอีกอันครับ โหรหัสเยอะมากเลยเนี่ย นะครับ อืม เป็นอย่างนี้ครับ อ้าว ผิดครับผิด เพราะว่า โอ้ยลืมครับลืม การที่ป่าพรุควนเคงเสียหายมากจากเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยคือศูนย์ห้าถูกไหม จากเหตุการณ์ต่างๆข้างต้นครับ ดังกล่าวข้างต้นเนี่ย คือศูนย์ห้าเนี่ยทำให้เกิดพวกพวกนี้ครับ โอเคเราต้องแก้แมปใหม่แล้วนะครับ ก็คือเป็นอย่างนี้ครับ ศูนย์สองเนี่ย จากเดิมเนี่ยศูนย์สองมีสมาชิกเป็นศูนย์หนึ่ง ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์สามถูกไหม เราก็ทำเหมือนเดิมครับ มีอะไรบ้างครับศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์หก ศูนย์เจ็ดถูกไหมก็เป็นสมาชิกเหมือนเดิมครับ แต่ทีนี้ครับไอ้เจ้าพวกสมาชิกของศูนย์สองเนี่ย จากจากประโยคนี้ครับ เอ่อการที่ป่าพรุเสียหายหนักมากเนี่ยคือศูนย์ห้าถูกไหมจากเหตุการณ์ต่างๆดังกล่าวข้างต้นเนี่ย คือ เหตุการณ์พวกนี้ไปทำให้ป่าพรุเสียหายหนักมากครับ อ่าเป็นอย่างนี้นะครับแล้วพอป่าพรุเสียหายหนักเนี่ย พอป่าพรุเสียหายหนักเนี่ยนอกจากจะทำให้แหล่งรายได้ของชาวบ้าน ชาวพรุควนเคร็งลดลงแล้วเนี่ยคือศูนย์แปดเนี่ย นะครับ ยังทำอะไรอีกครับอ่ายังทำให้แหล่งเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำลดลงนะครับหรือหนึ่งศูนย์ โอ้ยนี่พลาดนะพลาด ขอโทษด้วยนะครับ แต่ว่าพลาดเนี่ยก็ดีนะครับจะได้เห็นว่าเออคนจะพลาดยังไงได้นะครับ และนกป่าไม่มีที่อยู่อาศัยและแพร่พันธุ์เนี่ยก็คือศูนย์สี่ถูกไหม เป็นผลเป็นผลมาจากศูนย์ห้าหมดเลยนะครับ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยยังมีอะไรครับ อ่าแหล่งเก็บน้ำและบำบัดน้ำเสียลดลงเนี่ยถ้าเกิดป่าผู้เสียหายหนักมากเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้ด้วยถูกไหม คือศูนย์เก้านั่นเองนะครับ โอเคโอ้ยเกือบไปนะครับเกือบไป เกือบเออเป็นหายนะแล้วนะครับ แค่อ่านเห็นไหมแค่อ่านข้ามแค่ตัวเดียวเนี่ยอ่านการที่ป่าพรุเสียหายหนักมากเสียหายมากจากเหตุการณ์ต่างๆเนี่ย ก็เออเกิดหายนะขึ้นเลยเห็นไหมครับ ดังนั้นเนี่ยขอให้อันนี้เป็นอุทาหรณ์แล้วกันนะไอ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 อันเนี้ยผิดนะครับ มันมันมันไม่ใช่นะคือไอ้พวกเนี้ยมันต้องโยงไปหาศูนย์ห้านะครับ ตามตามแมปใหม่นะครับ เพราะว่า พี่อ่านไม่ดีพี่ขอโทษนะครับ นี่ครับต้องเป็นอย่างนี้นะครับ โอเคแล้วเรามาอ่านกันต่อครับ ขณะนี้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องกำลังวางแผนแก้ไขปัญหาเช่น เร่ง จัดการกับผู้ที่บุกเข้าเข้าไปบุกรุกพื้นที่ ป้องปรามและดำเนินคดีอย่างจริงจังกับผู้ลักลอบเผาป่านะครับ สร้างท่อระบายน้ำใต้ถนนนะครับ เออจัดบริหารจัดการเรื่องน้ำไม่ให้น้ำในป่าพรุต่ำกว่าระดับน้ำทะเลเกิน ยี่สิบเซนติเมตรนะครับ หากทุกฝ่ายร่วมมือกันแก้ไขปัญหาอย่างจริงจังเนี่ยในระยะยาวน่าจะสามารถฟื้นฟูป่าพรุควนเคร็งให้กลับมาสู่สภาพสมบูรณ์ได้ดังเดิมนะครับ โอเค ก็เป็นอย่างนี้ครับ ศูนย์สองเนี่ยมี อันนี้สี่อันมีสมาชิกสี่อันนะครับแล้วเจ้าสี่ตัวเนี้ยก็ไปทำให้เกิดศูนย์ห้านะครับแล้วศูนย์ห้าก็ไปทำให้เกิดสี่อย่างนี้โอเคครบสิบรหัสครับ แบบของเราก็เสร็จสมบูรณ์นะครับไม่ ค่อนข้างมั่นใจนะว่าไม่ผิดเดี๋ยวเราไปเช็คเอ่อความสมเหตุสมผลอีกทีแต่มั่นใจว่าเนี้ยผิดแน่ๆนะครับเพราะว่าอ่านข้ามตรงตรงจุดนี้ไปนะครับอันนี้สำคัญมากเลยนะ อ่านข้ามไปจุดเดียวเห็นไหมครับตีความผิดเลยตีความผิดแบบมั่วซั่วเลยนะครับ จากร้อยคะแนนเนี่ยเหลือน่าจะเหลือประมาณยี่สิบหรือสามสิบคะแนนเพราะว่า คิดดูครับอันนี้โยงเกินไปเยอะมากนะครับโยงเกินไปเยอะมากเนี่ยโดนหักคะแนนแน่นอนนะครับ โอ้น่ากลัวมากๆนะครับ ต่อจากนี้ต้องอ่านให้มันระวังมากกว่านี้นะครับอันนี้เป็น เอ่ออุทาหรณ์ให้น้องๆด้วยนะครับอย่า อย่าอ่านข้ามๆนะครับ อ่านให้มันดีๆหน่อยนะครับ แหมพี่ก็ว่าแล้วนะ ว่าทำไมเขาถึงมากล่าวว่าป่าพรุควนเคร็งเสียหายมากอีกครั้งนะครับ โอเคครับ เราก็อ่านรอบที่สองเสร็จแล้วนะครับ แล้วเราก็ได้แมปมาตามที่เราปรารถนาแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไป เจอกันในช่วงตรวจสอบความสมเหตุสมผลนะครับ โอเคครับ เจอกันครับ